นี่ก็โด
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะ ทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ ที่เห็นด้านหลังคือป่าบลูเบอรี่ของเราเองค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ก็เลยชวนลูกๆมาเดินป่ากัน ไปกันเลยค่ะ ไปสำรวจป่าบลูเบอรี่กันนะคะว่า ปีนี้ป่าตรงเนี้ยของเราปีที่แล้วเราเก็บได้เยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ ทุกคนเกือบยี่สิบถังประมาณหลายหมื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปีนี้มันจะดกหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะพี่เพลง
น้องอยู่นั่นเหรอ
น้องอยู่นั่น ไปกันเลย เยอะอยู่ไหม ไหนดูลูก โอ้ยน้องตูลี่ น้องตูลี่ให้พี่เพลง ไหนดู อุ้ย ข้างทางเลยค่ะทุกคน ไหนดูสิคะ ดกอยู่นะ ดอกมันเหมือนกับว่า มันไม่ค่อยสี สีชมพูแล้วเนาะ มันจะออกแบบเขียวๆเหลืองๆละ เยอะอยู่ อ่ะ ไปไหนอะลูก ไปเข้าไปสำรวจตรงที่มันดกๆปีที่แล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะ ก็เป็นป่าอีกป่าหนึ่งนะคะ ที่สร้างรายได้ให้กับเราเยอะเลยทีเดียวตรงนี้นะคะ เยอะเหรอ โอ้ย มันดกตั้งแต่ทางเข้าทุกคนเริ่มออกเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยว ตรงเนี้ยพี่เพลงมาเก็บปีที่แล้วคนเดียวคือหายไป <laughs> หายไปคนเดียว อ้าวหายไปนานมากคนเดียวแล้วก็กลับมาแบบเก็บมาเต็มถังเลยใช่ไหม จำได้ใช่ไหมไหนอะตรงไหนลูกเยอะ ต้นมันห่างๆเนาะ
ยังไงเนี่ยเยอะเลย
ต้นมันห่างๆแต่มันก็คือมันมีเกือบทุกต้นอะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ยมีเกือบทุกต้น ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวตูลี่กลัวอะไรอะลูก
เยอะแยะเลย
นี่เห็นไหมคะ เนี่ย ต้นห่างๆแต่ก็คือ เราก็เก็บแบบ ซวบเอาซวบเอาเนาะ มันยังไม่ถึงอ่าตรงที่มันเป็นต้น เยอะๆจริงๆ ไหนอะลูก โอ้ย ชุดเข้าป่าของตูลี่วันนี้เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคน เอ่อไป ไป
ไปที่เหรอ
ถอยกลับมาถอยถอยกลับมาลูกอ่า
ไม่ตรงนั้นก็เยอะ
ไหนตรงไหน โอ้ยเยอะทุกที่ เยอะทุกที่จริงๆเนี่ยมาดูแถวนี้ที่มันเป็นแบบกอ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกอกอ โอ้ยห่าง ตรงนี้ยังไม่โอเค ยังไม่โอเค ยังไม่โอเคค่ะ เดี๋ยวดูกอนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดกอนี้ให้ดูทุกคน ช่วงนี้การขอวีซ่านะคะ เปิดกอนี้ให้ดูค่ะโอ้ย รอดูว่าอุ้ยดอกมันเริ่มสลัดออกแล้วค่ะ เหมือนกับว่าผลมันเริ่มติดแล้วนะทุกคน เนาะเมื่อกี้ค้างถึงเรื่องวีซ่าไว้นะคะ การพิจารณา วีซ่าฟินแลนด์เอสโตเนียช่วงนี้นะคะ เขาก็พิจารณาล่าช้านะคะ คือช้าเพราะว่ามีคนยื่นขอเยอะนะคะ ทางสถานทูตก็เลยแจ้งมาว่าก็คือถ้าใครที่จะทำวีซ่ามาประเทศฟินแลนด์ตรงไหนเยอะอีกอะลูก โอ้ย ก็ต้องยื่นล่วงหน้านะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ ขอล่วงหน้าเลย เพราะว่าช่วงนี้พอคนมายื่นพร้อมๆกันเนี่ย ก็คือไหนพี่เพลงดู อุ้ย
ลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่ จับเบาๆจับเบาๆลูกจับเบาๆแดงโล่เลยไหนตรงไหนเยอะเมื่อกี้
ตรงนั้น
ไปไป ดีๆดีๆค่ะดีๆมาอยู่กลางป่าแล้วนะคะทุกคนกลางป่าเลยสามสาวนะสามสาวบุรีรัมย์มาทุกคนเข้าไปดูตรง ที่พี่เพลงบอกว่าดก เนี่ยข้างหลังนี่ก็คือเป็นป่าบลูเบอร์รี่หมดเลยโอ้ยโอ้ยสะออน นะคะ พากันแต่งตัวไปกินพิซซ่ามาเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วน้องตูลี่อยากว่ายน้ำอ่ะก็เลยขับรถพาลูกไปว่ายน้ำสรุปว่าที่ว่ายน้ำมันปิด อ่ะ อ่ะพี่เพลงอ่ะ ตรงนี้ลูก
ก็คุณแม่ให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรชั่วคราวนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเลยค่ะ ดูนี่ค่ะแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ ว้าว
ถ่ายใกล้ๆลูกถ่ายใกล้ๆ จับให้มันชิดกันแล้วค่อยถ่ายลูกจะได้รู้มัน
สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เยอะมากๆด้วย ตรงนี้ก็ยังมีอีก
โอ้ยทุกคน ถ้ามันติดดอกหมดเหมือนที่ เหมือนที่เราเห็นดอกอยู่ตอนนี้เด้อเงินแสนอยู่แค่เอื้อมค่ะปีนี้ อยู่แค่เอื้อมจริงๆค่ะ ดู โอ้ย จับเบาๆเนี่ยค่ะดอกเริ่มเริ่มเริ่มสลัดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูทุกคน แดงๆ โอ้ยลูกสาวก็ไม่เป็นใจเลยนู่นค่ะอุ้มกันไปอุ้มกันมาเพลงเดินระวังหน่อยนะลูก ไหนอะลูก ฝั่งฝั่งนั้นปีที่แล้วไม่ออกนะ แดงโล่เลยใช่ไหมแดงเต็มป่าเลยเนี่ย โอ้ยอุ้ย เนี่ยค่ะทุกคนแดงเต็มป่าเดินระวังนะแดงเต็มป่าเลย แดงเต็มป่าเลยแดงเต็มป่าเลยต้นเตี้ยๆแบบเนี้ยเก็บสนุก เนี่ยค่ะทุกคน ไป เรากลับกันค่ะ เรามา ให้เห็นว่าป่านี้ ฝั่งนี้ก็ดกนะคะปีที่แล้วดกแค่ฝั่งตรงนู้นนะคะฝั่งที่เพลงยืนเนี่ยแต่ ฝั่งนี้ปีนี้ ไป นานๆไปพี่เพลงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปค่ะทุกคน ลูกลูกเล็กไม่ ไม่ไม่ให้ความร่วมมือเนาะแต่ก็อยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆ อ่าเห็น ว่าปีเนี้ยอย่างที่บอกไปเงินแสนอยู่แค่เอื้อมจริงๆแค่เอื้อมจริงๆนะคะมันจะกลับมาดกอีกอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยแมงแมงแมง เนี่ยค่ะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นู่นอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ Timo Roosa ฟินแลนด์นะคะไทยฟินก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป เข้าป่าดูบลูเบอรี่ของเรานะคะขอให้ คนงานไทยทุกคนนะคะที่จะเดินทางมา เก็บเงินแสนที่ประเทศฟินแลนด์หรือว่าประเทศสวีเดนนั้น เดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะคะเจอกันนะคะเจอกันค่ะอีกเดือนกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนมาว่ายน้ำกันต่อนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะวันนี้พี่เพลงกับน้องตูลี่ก็มาต่อ หลังจากที่เราไปป่าบลูเบอรี่กันเรียบร้อยแล้วนะคะมาลงว่ายน้ำน้ำยังเย็นอยู่ค่ะ